สวัสดีครับ ดรอนุสรณ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจิระครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ ตอนนี้ดรอนุสรณ์อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ ไปภารกิจส่วนตัวนะ แต่ว่าก็อาจจะเห็นบรรยากาศในอเมริกาท่ามกลางสงครามการค้าที่กำลังดุเดือดเนี่ยนะครับว่าตอนนี้บรรยากาศเป็นไงบ้าง คนอเมริกันคิดยังไงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเท่าที่อาจารย์ได้สัมผัส
เท่าที่สัมผัสนะฮะ คือคือการสัมผัสของเราเนี่ยมันก็แค่บางมุมบางจุดถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ฉะนั้นมันก็ ไม่ไม่สามารถที่จะสะท้อนสภาวะทั้งหมดได้
ครับ
แล้วไอ้ พื้นที่ที่ผมมาเนี่ยมันเป็น พื้นที่ซึ่งอาจจะเรียกได้ว่าเป็น พื้นที่ของกลุ่มที่มีแนวความคิดแบบก้าวหน้าและเสรีนิยมนะฮะ
อืม
ฉะนั้นโดยพื้นฐานเนี่ยเขาก็ ไม่เลือกทรัมป์และต่อต้านทรัมป์อยู่แล้ว นะฮะ
แถวไหนบอกได้ไหมครับอาจารย์
ทีนี้ ทีนี้ผมผมก็อยู่ในแวดวง คือ แถวไหนใช่ไหมแคลิฟอร์เนียฮะ
อ๋อฮะฮะ
แคลิฟอร์เนียก็ผมก็ อยู่ในคือมาทำงานทางวิชาการด้วยนะฮะ แล้วก็มาเยี่ยมลูกด้วยนะทีนี้ก็
ครับ
ส่วนมากก็ได้คุยกับ กลุ่มคนที่เป็นปัญญาชนน่ะเป็นนักวิชาการฉะนั้นเขาก็ มีแนวคิดที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับทรัมป์อยู่แล้ว
อืม
นะฮะแล้วก็ตาม ตามบางบางพื้นที่เนี่ยบางส่วนก็จะมีติดป้าย ติดป้ายที่ไม่เห็นด้วยกับทรัมป์
ครับ
นะฮะ
ครับ
แล้วบางบางป้ายก็จะค่อนข้างรุนแรงเลยนะฮะกล่าวหาว่าเป็นทรราชอะไรนู่นนะฮะ แต่อันนี้มันเป็นมัน
ล่าสุด ล่า
มันเป็นส่วนมันเป็นส่วนเล็กอ่ะมันเป็นส่วนเล็กๆคือ
การ ฮะ
ในชุมชน
ครับ
มหาวิทยาลัยนักวิชาการอะไรเงี้ยครับ
ล่าล่าสุดก็มีข่าวมานะวันนี้นี่เองนะฮะว่าทรัมป์เนี่ยประกาศตัดนะฮะงบประมาณของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดเนี่ยนะครับ สองพันสองร้อย กว่าล้านเหรียญอาจารย์ เพราะว่าไม่ยอมทำตาม แนวทางที่เขาเขากำหนดไว้อะฮะ
ก็มัน ตอนนี้คือนักวิชาการส่วนใหญ่นะโดยเฉพาะทาง สายเศรษฐศาสตร์เนี่ย
ครับ
น่าจะเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่เห็นด้วยกับทรัมป์ เพราะว่ามันเนื่องจากว่ามันเป็นนโยบายที่มันจะ สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจมากกว่าที่จะได้ประโยชน์
ครับ
แล้วมันก็มีผลกระทบกับโลกโดยรวมด้วยนะฮะ
ครับ อืม
แล้วส่วนใหญ่นักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่กระแสหลักเขาก็สนับสนุนการค้าเสรีอยู่แล้ว
ครับ
การกีดกันทางการค้าเนี่ยมันมีผลกระทบเยอะ นะ
แล้วแต่ยังไงก็ตามเขาก็คงต้องสามารถที่จะดำเนินนโยบายต่อไปได้ แม้ว่าจะมีคนไม่เห็นด้วยเพราะว่าเขามีเสียงสนับสนุนหลักๆอยู่ในสภาใช่ไหม
เขาก็ ไม่สามารถเดินหน้าได้เต็มที่นะ
อ๋อเหรอครับ
เพราะว่าอย่างอย่างอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีการทบทวนใช่ไหมฮะ
ฮะ
ที่จะไม่ไม่เก็บภาษีไม่ขึ้นกำแพงภาษี
อืม
สินค้าที่เกี่ยวข้องกับชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
คือคือกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมทั้งหลายเนี่ยที่เข้าไปลงทุนในจีนเนี่ย แล้วลงทุนในประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยเขาก็คงส่งเสียงนะฮะ คือคือ
อ่า
เอ่อก็มีการ เรียกร้องอ่ะว่าไม่ไม่ให้ ขึ้นภาษี
ครับ
นะเขาก็มีการปรับนโยบายพอสมควรนะฮะ
ฮะ
ทีนี้การปรับนโยบายในบางเรื่องเนี่ย มันก็เป็นค่อนข้างมีลักษณะของการ ดำเนินการที่มันพลิกกลับไปกลับมาเอาความแน่นอนไม่ได้นะฮะ
อืม ครับ
อันนี้มันก็ส่งผลต่อความผันผวนของตลาดการเงินและการลงทุนนะฮะ
ครับ
แล้วก็มันก็จะสร้างความไม่แน่นอนต่อการวางแผนทางธุรกิจการผลิตการค้าและการเงินนะฮะ ทีนี้การยืดการปรับเพิ่มกำแพงภาษี ประเทศต่างๆไปอีกเก้าสิบวันเนี่ย แล้วก็ พุ่งเป้าการเก็บภาษีไปที่จีนเนี่ย โดยจีนก็ถูกเก็บภาษี เดิมก็ หนึ่งร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
อืม
ล่าสุดก็ขึ้นไปอีก และจีนก็ตอบโต้กลับด้วยอัตราภาษีสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
และจีนก็ไม่ไม่ยอมมาเจรจาด้วย
อืม
นะฮะอันนี้มันก็ เป็นสิ่งที่ สหรัฐเนี่ยหรือแม้กระทั่งโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยเขาก็ คงจะมีความไม่พอใจอยู่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า
ครับ
เขาก็มีการทบทวนนโยบายบางอย่าง ซึ่ง ในการพลิกกลับไปกลับมาของนโยบายเนี่ยโดยเฉพาะการเก็บภาษีประเทศต่างๆทั่วโลกแล้วอยู่ดีๆก็ยืดไปเก้าสิบวันเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ
ครับ
แต่ว่ามันมีมันมีข้อสังเกตมากขึ้นเรื่อยๆว่าการดำเนินการเช่นนี้
อืม
มันเป็นการหาประโยชน์ จาก ความไม่แน่นอนทางนโยบายหรือไม่นะฮะ
อ่า
เพราะว่าหุ้นเนี่ยมันมันสวิงขึ้นสวิงลงค่อนข้างแรง
ครับ
จนกระทั่ง นักการเมืองฝ่ายค้านเนี่ยพรรคเดโมแครตเนี่ย เขาก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็เตรียมตรวจสอบเรื่องนี้ โดยที่มีความเคลื่อนไหวของวุฒิสมาชิกอลิซาเบธวอลเลนอลิซาเบธวอร์เรนนะฮะ จากแมสซาชูเซตส์เนี่ย ก็เรียกร้องให้กลตสหรัฐเนี่ยตรวจสอบความไม่โปร่งใส
อืม
แล้วก็ผลประโยชน์ทับซ้อนจากการที่อาจจะมีการหาประโยชน์ จากข้อมูลภายในหรือ insider insider trading เนี่ย ของนโยบายกีดกันทางการค้าของรัฐบาลทรัมป์ที่พลิกกลับไปกลับมา
ครับ
พอเก็บภาษีก็เก็บ สูงมากเลย หุ้นมันก็ร่วงประกาศเก็บภาษีเนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วก็ต่อมาก็บอกไม่เก็บละจะยืดออกไป หุ้นมันก็ขึ้นดีดขึ้นมา
ครับ
ไอ้ส่วนต่างของราคาขึ้นกับลงเนี่ย มันมหาศาลนะฮะ แล้วถ้ามีการใช้ข้อมูลภายในเนี่ย insider trading เนี่ย มันก็ถือว่า ทำให้นักลงทุน รายอื่นๆ ที่ไม่มีข้อมูลภายในเนี่ย เขาก็เสียหายถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็ทีนี้อย่างอลิซาเบธวอร์เรนเนี่ยจาก แมสซาชูเซตส์เนี่ยเขาก็ให้สัมภาษณ์ด้วยว่า เนี่ยคุณทรัมป์เนี่ยเขาไป ส่งสัญญาณในสื่อสังคมออนไลน์ของเขา ว่า this is a great time to buy ในช่วงที่หุ้นตกต่ำอย่างรุนแรง
อืม
หลังจากที่มีการประกาศ ปรับขึ้นกำแพงภาษี นะฮะหลังจากนั้นตลาดหุ้นก็ดีดขึ้นมาอย่างแรงเลยนะฮะ
ครับ
หลังจากที่เขาบอกเขาจะยืดการเก็บภาษีไปเก้าสิบวัน
ครับ
ทีนี้อีกเก้าสิบวันเนี่ยมันก็จะมีความไม่แน่นอนขึ้นมาอีกว่าว่าตกลงจะเก็บไม่เก็บยังไง นะฮะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้มันมีอีกประเด็นหนึ่งที่มันเชื่อมโยงกับสงครามการค้า ก็คือว่า พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐในตลาดการเงินโลกเนี่ย มันถูกเทขายจำนวนมาก
อืม
นะซึ่งมันก็มีการวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะมันเป็นมันมันเป็นการเทขายตามปกติไหม
อืม
หรือมันมีการผสมโรงของธนาคารกลาง บางประเทศโดยเฉพาะจีนเนี่ยซึ่งถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐจำนวนมากเนี่ย เพราะมันทำให้ ไอ้ ไอ้พันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนี่มันทรุดทรุดตัวลงแล้วก็ ดอลลาร์ก็อ่อนค่าแล้วก็ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรมันก็พุ่งขึ้นอย่างอย่างมากเลย
ครับ
โดยเฉพาะ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสิบปีเนี่ยพุ่งขึ้นเยอะมาก
อ่ะ
มากมากกว่าปกติ
อืม
ทีนี้ถ้าเราไปดูข้อมูล ย้อนกลับเนี่ย เราก็จะเห็นว่าธนาคารกลางของจีนเนี่ยเขาก็ลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมาตามลำดับอยู่แล้ว นะโดยการถือถือเงินถือทองคำมากขึ้น ใช่ไหมฮะ ทีนี้ในช่วงที่ผ่านมาก็อาจจะขายมากขึ้นอีก นะครับ อันนี้ก็รวมทั้งประเทศอื่นๆด้วยนะฮะ
ครับ
แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกออกมาปฏิเสธ เขาบอกว่าเขา
เราเข้ามาดีครับ
เขาจะไม่ใช้วิธีการเทขายพันธบัตรเนี่ยมาบีบมาบีบสหรัฐในเรื่องการการขึ้นกำแพงภาษี
ครับ แต่นี้ถ้ามันเทขายกันมากๆอาจารย์รูปธรรมเนี่ย มันจะเกิดผลยังไงต่อตลาดการเงินแล้วก็จะมีผลยังไงต่อเศรษฐกิจ real sector ครับอาจารย์
มัน มันจะเกิดวิกฤตตลาดการเงินโลกเนี่ยฮะ
อ๋อ
มันแล้วมันก็จะ ทำให้ เกิด สภาวะการตึงตัวการเงินตึงตัวมากเพราะว่า
อืม
สหรัฐเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นหนี้เยอะ ถูกไหมฮะคือถ้าขายพันธบัตรไม่ได้เนี่ยกระทบกระทบรุนแรงมากเลย
อืม
นะฮะ ทีนี้ทีนี้ถ้าบอกว่าจีนเนี่ยใช้วิธีขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเพื่อกดดันสหรัฐเนี่ย อันนี้ก็ จีนก็คงจะต้องทำแบบระมัดระวังด้วยนะเพราะตัวเองก็จะเข้าเนื้อด้วยก็คือจะขาดทุนด้วยอ่ะเพราะตัวเองถืออยู่ไงฮะคือ
อ๋อเหรอ อืม อืม
คุณจะเทเทขายเยอะๆเนี่ยมันก็
อืม
มูลค่ามันก็ ลดลงนะฮะ
ครับ
แล้วมันก็ตัวเองก็ได้รับผลกระทบอ่ะเพราะสิ่งที่ตัวเองถืออยู่มันด้อยค่าไง
ครับ
ฉะนั้นถ้าเขาเทขายเขาก็ต้องมีมีจังหวะของการที่จะทำเพราะเขาถืออยู่เยอะมาก
อืม
คือเป็นอันดับสองรองจากญี่ปุ่น แต่ญี่ปุ่นเยอะกว่านะฮะญี่ปุ่นเยอะกว่า
ครับ อ่า ตรงนี้มันมีผลทำให้ทรัมป์เปลี่ยนนโยบาย
แต่ญี่ปุ่นแต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขา
เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาด้วยป่ะ
แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขา เขาก็ยืนยันแล้วไงว่าเขาไม่ไม่เอาวิธีนี้มาบีบ บีบสหรัฐถูกไหมฮะ
ครับ อ่า
คือถ้าดูดูตัวเลขเนี่ยของจีนเนี่ยถือครองอย่างต้นปี ที่ผ่านมาเนี่ยถือครองประมาณเจ็ด เจ็ดแสนกว่าล้านดอลลาร์ ทีนี้จีนเนี่ยเขา เขาไม่ได้ถือโดยธนาคารกลางสหรัฐอย่างไอ้ธนาคารกลางของจีนอย่างเดียวไงฮะ
ครับ
คือเขาถือผ่าน สถาบันการเงินในยุโรปด้วย
อืม
ถือผ่านในรูปแบบอื่นๆด้วย ถูกไหมฮะ
อ่า
ซึ่งมีการมองว่า ถ้าดูยอดจริงๆเนี่ยมันอาจจะถึงหนึ่งล้านล้านดอลลาร์มันไม่ใช่แค่เจ็ด เจ็ดแสนล้าน
อืม
นะฮะ แต่ญี่ปุ่นมากกว่านี้นะฮะญี่ปุ่นมากกว่านี้
ครับ เรียกได้ว่าเป็นการตอบโต้ของจีนได้ไหมฮะแล้วก็ทำให้ทรัมป์ต้องอาจต้องเรียกว่าพลิกนโยบายกลับไปกลับมา
อืมไม่ อาจจะไม่เชื่อมโยงโดยตรง
ครับ
เพราะว่าเพราะว่าตอนที่ ทรัมป์เขาพลิกนโยบายเขาพลิกประเทศอื่นเนี่ยเขาไม่ได้พลิกจีนไง
อืม
คือเขาไม่ได้ลดดอกเบี้ยให้จีน
อ่า
แต่ว่าที่ลดดอกเบี้ยให้จีนเนี่ยคือลดในสินค้าบางประเภท ซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันเป็นผลจากการล็อบบี้ของธุรกิจไฮเทค ธุรกิจยักษ์ใหญ่ของสหรัฐที่ลงทุนในจีนจำนวนมากแล้วเขากระทบ
หมายถึงลดภาษีนะครับ
เพราะว่า
อืม
ไม่ขึ้นกำแพงภาษีไงคือสินค้าบางตัวเขา เขายกเลิกเพราะว่าที่จะขึ้นเพราะว่าเนื่องจากว่าขึ้นแล้วมันกระทบกับบริษัท
ครับ
ของสหรัฐเองไงครับ
อ่า แล้วเอ่อจะมีผลยังไงต่อ เมืองไทยบ้างไหมฮะอาจารย์ต้องระมัดระวังอะไรบ้างความผันผวนที่มันเกิดขึ้นในตลาดเงินเนี่ย
ก็ ไทยก็ ผมคิดว่าเราก็มีทุนทุนสำรอง อยู่มากนะก็เป็นประเทศหนึ่งที่มีทุนสำรองสูง
ครับ
แล้วก็มีพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐและเงินดอลลาร์อยู่ในทุนสำรองมาก นะฮะ ก็ ก็ต้องระมัดระวังต้องต้องมีมี กลยุทธ์ที่จะต้องต้อง ดูสถานการณ์ของตลาดการเงินใกล้ชิดนะฮะ
ครับ
ว่ามันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ
ครับ แต่ความผันผวนที่เกิดขึ้นก็เป็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงใช่ไหมอาจารย์
ความผันผวนที่เกิดขึ้นเป็นทั้งความเสี่ยงและโอกาสใช่ถูกต้องฮะ อย่างอย่างที่เราเห็นชัดๆเลยก็คือโอกาสของบรรดา บรรดาคนใกล้ชิดทรัมป์อ่ะ กลุ่มทุนที่ใกล้ชิดทรัมป์อ่ะถูกไหมฮะ
อืมอืม
อย่างอย่างแค่เขาแค่แค่กระซิบบอกอย่างเงี้ย ว่าวันนี้ผมจะประกาศขึ้นภาษีนะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะ
ครับ
ผมจะไม่ขึ้นผมจะยืด
อืม อืม
มันก็มีผล ผลเยอะแล้วนะฮะ
อืม
ครับ ซึ่งอันนี้ก็คง
อาจารย์คิดว่า
อันนี้ก็คงต้องถูกถูกตรวจสอบอะครับ
ครับ
คงต้องต้องถูกกลตของสหรัฐตรวจสอบอะ แต่มันก็ไม่ได้
อาจารย์คิดว่าหน่วยงาน
แต่มันก็ไม่ได้ตรวจสอบง่ายนะครับ
นั่นน่ะสิหน่วยงานตรวจตรวจสอบของอเมริกานี่เข้มแข็งหรือว่ามีพลังพอที่จะตรวจสอบทรัมป์หรือเปล่า
ก็เข้มแข็งนะฮะแต่ตอนตอนช่วงที่เขา ได้รับเลือกตั้งเนี่ยเขาก็เปลี่ยน ตำแหน่ง เปลี่ยนตำแหน่ง โยกย้ายหรือแม้กระทั่งปรับเปลี่ยนตำแหน่งของ คนที่ มีอะไรอ่ะ มี มีความเห็นหรือจุดยืนที่เป็นปฏิปักษ์กับเขาอ่ะนะฮะแล้วเอาคนใกล้ชิดเข้ามาแทน
ใกล้ชิด ครับ อ่า
อย่างองค์กรในสหรัฐเนี่ยก็ ก็จริงๆก็ มีความเป็นอิสระ มากทีเดียวนะฮะ
ครับ
เพราะว่าอย่างกรณีการดำเนินคดีต่างๆที่ประธานาธิบดี มีคดีอยู่เนี่ยอย่าง ระบบศาลยุติธรรมระบบอะไรเนี่ยเขาก็เขาก็ตัดสินให้ทรัมป์มีความผิดนี่ครับในหลายกรณี
ครับ
นะฮะ
เอาเรื่องใกล้ๆตัวหน่อยอาจารย์ อาจารย์อยู่ที่อเมริกาตอนนี้อาจารย์ มันมีความรู้สึกที่ว่าคนอเมริกัน เขาเหยียดชนชาติอื่นไหมชาวเอเชียโดนไหมว่าหลายคนกลัวอาจารย์ตอนนี้นะ
ในพื้นที่ที่ที่ผมอยู่เนี่ยที่ที่มา ทำงานวิชาการเนี่ยแล้วก็ มาเยี่ยมลูกชายเนี่ยนะฮะ ก็ไม่ไม่มีปัญหานั้นครับไม่มีปัญหานั้นเลยครับ
อืม
ครับเพราะมันเป็นมันเป็นพื้นที่ของพวกเสรีนิยมพวกลิเบอรัลอ่ะฮะ
ครับ
ไม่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 มีเลยครับ
แต่บางพื้นที่อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยใช่ไหมฮะอาจารย์
บางบางพื้นที่เนี่ยผมก็ดูจากข่าวนะ
ครับ
ดูจากข่าวก็มีอยู่บ้างแล้วมันก็มีสื่อที่ฝ่ายขวา
อืม
พวกที่อนุรักษ์นิยมมากๆขวามากๆอย่างผู้จัดรายการ ของ Fox News บางคนเนี่ยก็ ก็จะมีทัศนะแบบ แบบที่ ค่อนข้างเหยียดเชื้อชาติอะไรหรือปลุกความรู้สึกชาตินิยมอยู่บ้าง
อืม ครับ
แล้วก็มีคนที่เชียร์นโยบายของทรัมป์เนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องที่ถูกต้อง เดี๋ยวระยะยาวมันจะดีอะไรเงี้ยอเมริกันถูกเอาเปรียบมานาน
อืม อ่า
ทำนองเนี้ยก็จะมีความคิดแบบนี้อยู่
ครับ สื่ออเมริกันทำหน้าที่ได้ ดีไหมฮะในสถานการณ์แบบนี้ฮะเขาหรือว่าเขาเลือกข้างกันตลอดกันทุกๆฝ่ายเลย
สื่อสื่ออเมริกาก็ค่อนข้างเลือกข้างนะ นะ ก็มี พี บี เอส อ่ะ พี บี เอส ของอเมริกาก็ส่วนมากก็จะ ไม่ก็ค่อนข้างเป็นกลางแล้วก็
อืม
ให้ความรู้มากกว่าให้ข้อมูลให้ความรู้
อืม
แต่ถ้าเป็นแบบ ซี เอ็น เอ็น หรือ Fox News เนี่ยมันก็ เลือกข้างชัดอ่ะ
คนละข้างไปเลยนะฮะ
นะ นะคนละข้างไปเลยถูกต้องมันก็ถ่วงดุลกันนั่นแหละเพราะว่า
อืม
คนอเมริกันเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกบริโภคสื่อ
อ่า
ใช่ไหมคือถ้าเขาไม่ไม่ไม่บริโภคสื่อข้างใดข้างหนึ่งเนี่ย
ไอ
ฟังทั้งสองด้านเนี่ยฟังหลากหลายเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้าเขาเลือกบริโภคสื่อที่ ที่ตัวเองเชื่อ มันก็จะความความคิดมันจะเอ็กโคไงคือมันจะ มันจะยิ่งทำให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นไม่ไม่มองไม่มองมุมอื่นอันนี้มันก็จะเกิดสภาวะแบบนั้น อันนี้มันก็เกิดกับคนที่ ใช้โซเชียลมีเดีย แล้วก็อยู่ในกลุ่มเฉพาะกลุ่มคนที่มีความคิดคล้ายๆกันไง
อืม ครับ
แต่จริงๆการการดำเนินการเพื่อแก้ปัญหาอะไรก็ตามหรือ การ การที่เราจะมีความคิดที่มัน ให้มันมุมมองที่หลากหลายและครบถ้วนเนี่ยมันควรจะต้อง บริโภคสื่อ หรือรับรู้ข้อมูลที่มันมีความหลากหลายอ่ะเพราะว่าทุกเรื่องมันมีหลายมุมอะฮะมันมองมุมใดมุมไม่ได้
อืม
อย่างกรณีของทรัมป์เองเนี่ย การที่ทรัมป์มีนโยบายแบบนี้แล้วก็ทรัมป์ชนะเลือกตั้งเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจว่าสังคมอเมริกันเนี่ยมันก็มี มีปัญหาบางอย่างอยู่ นะซึ่งมันสะสมมาแล้วก็คนเหล่านี้เขาก็ เลือกทำเพราะว่าคิดว่าจะสามารถแก้ปัญหาบางอย่างได้ เราเราก็ต้องทำความเข้าใจตรงนี้ด้วยนะ
มันมีคนทำสื่อล้อเลียนอาจารย์ว่าคนอเมริกันเนี่ยจะมีการย้ายฐานการผลิตนะฮะเช่น แผงวงจรหรือว่าแม้กระทั่งรองเท้ากีฬากลับไปอเมริกาเนี่ยคนอเมริกันเองก็ก็ไม่มีประสิทธิภาพในการผลิตนะอาจารย์ นะอาจารย์ คิดว่ามันจะเกิดขึ้นจริงไหมต้นทุนแพงแน่นอนแล้วก็ เขาก็ไม่ได้พร้อมเหมือนกับ คนในต่างประเทศที่เขาผลิตให้ก่อนหน้านี้ฮะ
เอ่อเราต้องทำความเข้าใจคำว่าประสิทธิภาพก่อนว่าหมายถึงอะไร
อืม
ถ้าถ้าประสิทธิภาพหมายถึงการเอาเปรียบแรงงาน การขูดรีด การ
เนี่ย
ใช้ประโยชน์จากแรงงานอย่างเต็มที่
ครับ
อันนี้ถามว่ามันเป็นประสิทธิภาพที่ดีหรือเปล่า
อ่า
ถูกไหมฮะสังคมอเมริกันเนี่ยโดยระบบโดยปัจจัยโดยกฎหมายโดยอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ไงถูกไหมฮะ
อืม
เราจะบอกว่ามันไม่มีประสิทธิภาพไม่ได้มันเราต้องบอกว่ามันเป็นพื้นที่มันเป็นประเทศที่มีการปกป้องสวัสดิการแรงงานในระดับที่ดีแต่อาจจะไม่ดีที่สุดนะเมื่อเมื่อเทียบกับยุโรปเหนือ
ครับ อ่า
ฉะนั้นมันก็เลยทำให้ความสามารถในการแข่งขันในด้านนี้มันมันเสียเปรียบอยู่ถูกไหมฮะ
ครับอ่า
เมื่อเทียบกับบางประเทศที่เมื่อเมื่อเมื่อเทียบกับบางประเทศที่กดค่าแรงเอาเปรียบแรงงาน
หรืออาจจะเรียกได้ว่า ครับ
เพื่อให้ได้ต้นทุนถูกๆแล้วถามว่ามันเป็นเรื่องที่ดีหรือเปล่าล่ะกับคนส่วนใหญ่
หรืออาจจะเรียกว่า
ว่าโอเค
productivity ต่ำอาจารย์ productivity ต่ำผลิตภาพต่ำ
productivity ไม่ต่ำนะฮะ productivity สูงคนคนงานอเมริกันนะฮะ
อ๋อเหรอฮะ
เพราะเพราะเขาใช้เทคโนโลยีใช้อะไรได้เก่งนะ
อ่า
จริงๆ productivity สูงแต่ว่าแต่ว่าค่าแรงเขาสูงด้วยถูกไหมฮะ
อืม อืม
เพราะว่ามันมีมันมีระบบหรือมียูเนียนมีอะไรที่มัน protect สิทธิ์ของคนทำงานนะอย่างเต็มที่นะฉะนั้นคุณคุณก็ก็จะไม่สามารถได้ต้นทุนที่ถูกอะ
ครับ อ่า ครับ
ถ้าผลิตถ้าผลิตในสหรัฐนะฮะ
อ่ามันก็ไม่น่าห่วงถ้ามีการย้ายฐานการผลิตกลับไปจริงเขายังทำได้ยังสู้ได้
ย้ายฐานการผลิตเนี่ยมันจะย้ายง่ายกว่าเดิมด้วยนะคุณจิระเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนเนี้ยโรงงานมันไม่ต้องใช้คนคนงานจำนวนมากไง
อ่า อ่า
มันใช้ เอ ไอ มันใช้หุ่นยนต์ได้มากขึ้นไงฮะ
อืม
คือโลกมันเปลี่ยนไปแล้วฮะโครงสร้างการผลิตมันระบบการผลิตมันเปลี่ยนไปเยอะ
อ่า
คือ
เพราะงั้น
ความจำเป็นของการที่จะต้องมีโรงงานอยู่ในประเทศที่มีประชากรเยอะๆค่าแรงถูกๆเนี่ยมันมันไม่ได้มันไม่ได้มันไม่ได้มีเป็นปัจจัยดึงดูดเหมือนเดิมแล้ว
อืม อ่า
นะฮะแต่ว่าถามว่าถ้ามันมีการย้ายฐานการผลิตของของสินค้าบางอย่างซึ่งมันเป็นการผลิตที่ใช้เทคโนโลยีที่ไม่สูงเนี่ยซึ่งเดิมเนี่ยมันย้ายฐานไปหมดแล้วไปประเทศอื่นหมดแล้วนะฮะสหรัฐก็ทำอะไรที่มันเป็นเรื่องที่มีคล้ายๆมูลค่าสูงใช้เทคโนโลยีสูงเนี่ย
ครับ
โครงสร้างเศรษฐกิจมันก็จะต้องปรับตัวอีกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
อืม
แล้วแล้วมันก็มันก็อาจจะทำให้คนจำนวนมากโดยเฉพาะแรงงานที่อยู่ในมลรัฐตอนกลางเนี่ยหางานได้ง่ายขึ้น
อืม
เพราะเดิมเนี่ยโรงงานมันย้ายฐานออกไปหมดนะฮะ
อืม
ครับ
โอเคครับ
แล้วกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มที่สนับสนุนทรัมป์ด้วย
อ่า
ถูกนะแล้วก็กลุ่มกลุ่มนี้ส่วนมากก็จะเป็นกลุ่มไม่ใช่กลุ่มที่มีการศึกษาสูง คือเป็นแรงแรงงานที่มีการศึกษาไม่สูงนัก
ครับ ครับ
แล้วเป็นเป็นแรงงานและส่วนมากก็เป็น ผิวขาวด้วยจำนวนหนึ่ง
อืม
นะฮะ
เอาละครับงั้นอาจารย์ครับเอ่อโดยสรุปคนที่จะไปเที่ยวอเมริกาตอนนี้หรือจะส่งลูกส่งหลานไปศึกษา นะฮะ ยังทำได้เหมือนเดิมไหม
ก็เหมือนเดิมนะครับ ไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าจะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรอาจจะมีบ้างที่ ผมได้ฟังมาว่าแต่อันนี้ไม่ยืนยันนะว่าพวกนักศึกษาที่ ออกมาประท้วงทรัมป์เนี่ยเดี๋ยวจะขึ้น แบล็คลิสต์
อ่า
<laughs> แต่อันนี้ผมยังไม่ไม่ ไม่ ไม่รู้ไม่ไม่ยังไม่มีคำการยืนยันอะไรนะฮะ แต่ว่า
หรืออาจจะต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัวมากกว่าเดิมหน่อย
ก็อาจจะอย่างนั้นนะแต่ว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าทรัมป์เขาก็อยู่ได้อีกอีกอีกสี่ปีอ่ะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้มันก็มีกระแสข่าวคือมันเริ่มมีพวกทอล์กโชว์พวกรายการทางด้านการเมืองที่เขาวิเคราะห์ข่าวเนี่ยเขาบอกว่าทรัมป์ก็อาจจะอยู่สมัยที่สามอะไรเงี้ย
อ๋อ
ก็บางคนก็คิดแบบ ซับซ้อนอ่ะเช่นบอกว่าทรัมป์อาจจะลง
ฮะ
ลงมาชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดี
อาจจะดีแมนขึ้น
<laughs>
อ่า
ฮะ อาจจะเหมือนเหมือนเหมือนปูตินไง
<laughs> ใช่ใช่
ปูตินก็สลับตำแหน่งระหว่างประธานาธิบดีกับนายกใช่ไหมฮะ
อ่า
แต่ว่าเขาอายุเยอะแล้วอะฮะ
อ่า
คือมันมันมันเหตุปัจจัยบางอย่างมันไม่ให้
ครับ
แต่ถ้าทรัมป์อายุน้อยเนี่ยผมว่าเขาอาจจะทำนะโดย โดยบุคลิกโดย โดยพฤติกรรมอะไรของเขาที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะอาจจะอยากอยู่ในอำนาจต่อนะ
ครับ ได้ครับ
ไม่ละคดีเขาเยอะด้วยคดีเขาเยอะ
โอเคครับ อ่า
เขาต้องพยายามอยู่ในอำนาจต่อ
อืม
นะฮะ
โอเคครับงั้นวันนี้รบกวนดรอนุสรณ์ท่านนี้ก่อนนะฮะ ก็ขอบคุณเดี๋ยวเจอกันในวัน
ได้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ได้ โชคดีครับ